หลังจากที่เรามาถึง BRT นะครับ เราก็จะไปนั่ง BTS ต่อนะครับ เดินไปต่อ เหนื่อย วันนี้เราจะไปสู่มหกรรมหนังสือนะครับ เดี๋ยวแวบนะแวบ โหมดวาร์ป วาร์ป ขึ้นรถไฟฟ้ามาแล้วนะครับ ใช้ค่าบริการทั้งหมดเมื่อกี้คนละ15 บาทนะครับ มีที่ป้องกันตกด้วยเฮ้ยมีที่กันตกด้วย ไฮเทคอะ
มีมาตั้งนานแล้ว
เอาเหรอ วันนอก ไปเลย เฮ้ย ผมครูฝรั่งเลย เดินไกลมาก เหนื่อย อ่ะ ถือเนี่ยดิถือว่าไม่ถ่ายรูปได้ ไม่ไงจอดรถบนตึกเกิดมาไม่เคยเห็นเลย ดูดิจอดรถบนตึก ตึกโบราณ ตึกโบราณดูดิ วิดีโอกันหน่อยยาวเกิน อันนั้นแน่เลยรถไฟใต้ดิน หนึ่งกับเมืองนอก ลองถ่ายกูไว้ นี่ดุสิตธานีดุสิตธานี ดุสิตธานี เดี๋ยวพูดก่อนดุสิตธานี โรงเรียนที่ พุ่มพวงมาร้องเพลงที่นี่ ดุสิตธานีนะคะที่นี่ พุ่มพวงมาร้องเพลง ใช่ป่ะไม่รู้ พระบรมรูป ชิดขวาชิดขวาเออ สวยแล้วหยอดไงวะเนี่ย
กดละ
เหรียญครับได้เหรียญแล้ว20 บาท ไป ทางไหนวะเนี่ย ไปทางไหนอะ
มึงพากูหลงเนี่ย
นี่หลงนะครับไม่รู้ไปทางไหน ไม่ตรงไปทางไหนเนี่ย เฮ้ยโทรศัพท์อะ
นี่เรากำลังไปหัวลำโพงมา นี่ไอ้ควายเดินลง
เราไม่ได้ไปหัวลำโพง
เราไปไหน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะโทรศัพท์กูอะ
นี่ ไอ้ควาย
ไปบางซื่อครับ ไม่เหรียญห่างเนี่ย เฮ้ยหลงทิศแล้วเนี่ย โอเคพักกล้องเราจะว่ารถไฟจะมา คนลึกอะ ยังมีอีกเหรอนี่ ลึกมากลึกมากใช่ไหม ลึกมากอะ
สุดตีน
อีก1 นาทีรถไฟจะมา ได้ยินเสียงอะ เฮ้ยนี่ไงไฟมาแล้วน่ะดวงไฟ มึงดูดวงไฟด้วยน่ะ แสงสว่างและประธานเรามาแล้ว เราจะลงที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ เสียงดังแก๊กอะ เตรียมตัว แง อาย นั่งหัวเลย ประตูเปิดด้านขวา อันนี้หน้ารถ นั่งหัวขบวน ทันสมัย
สถานีศูนย์สิริกิติ์ ศูนย์สิริกิติ์ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ Queen Sirikit Center Station. Please mind the gap between train and platform.
ขึ้นบันไดไหมหรือขึ้นบันไดเลื่อน
ขึ้นบันไดเฮอะ เก็บต่อแถว
บุหรี่ภายในสถานีและภายในรถไฟฟ้า ขอบคุณค่ะ
กวนตีนก่อน
Attention please, attention please. Smoking, eating, and drinking are not allowed in the stations or on trains.
อย่าเพิ่งกูห้าก่อน
เร็ว
ดูไปก่อน ขึ้นบันไดเลื่อนมีใช้ไม่ใช้ โอ้โหคนเยอะชิบหาย โอ้ดูดิเหมือนปลาป่องเลย แล้วเราหยอดช้าทำไมวะเนี่ย
อีห่า โคตรยาวอ่ะ
คนเยอะมากค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากนะครับ โอ้โหไม่ต่างกับปลากระป๋อง เร็ว หลังจากรอ10 นาทีก็ได้ขึ้นแล้ว เหมือนตอนกลางคืนเลย ไม่เห็นแสงตะวัน ระวังนะเว้ยตรงนี้มันบิดได้ ไปต่อ
เนี่ยถ้าเปิดสีแบบนี้นะ
มันทำอะไร
ข้าวเขาไป
ปล้นเหรอ
ง่ายไม่รู้รู้แต่กินข้าวไม่บอกเขาไปเลย
เป็นไงบ้างรู้สึกยังไงคนเยอะ
สามมิติด้วย
จริงเหรอ คนประมาณ1.5 ล้านครับที่มาเที่ยวที่นี่ เห็นแสงแดดแล้วเห็นแสงแดดแล้ว เห็นแสงแดดแล้ว ปิดทำไมตรงเนี้ย
กูก็ไม่รู้
เออ ได้ระบายคนนะ อืม
บ้าน
ไอ้ยา เลยคงไปต่อ
เนี่ยนะ
โอเคครับขอบคุณครับ เยอะจังเลย อ้าวทางเข้าจริงอยู่นี่นี่โดนหลอก ข้าวขาหมูเลิศรส ราคา 50-60 บาท นวดฟรี โอ้ no เฮ้ยหิวข้าวยังมึงอะ
อยู่แล้ว อยากกินน้ำ
เอาน้ำเปล่าไป เอาน้ำเปล่าไป
อะ
เอาน้ำเปล่าไปป่ะ
ไม่เอา
ไปทางไหนอะหลงแล้วอะ โอ้น่ากิน ว้าวน่ากิน ขายโคมไฟด้วย หมอนก็มี นี่ซุ้มอาหารนี่นะ ซุ้มอาหารเยอะแยะ กินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดี ไปกินกันไหม ตัวใหญ่ ซื้อของกินดีกว่าไป โอ้ยกว่าจะเข้ามาได้ นี่ของแท้
คือเดินบนคนทั้งหมด
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ซื้อหนังสือเสร็จแล้วครับจะกลับบ้านแล้ว มีหนังสือนี่แล้วก็นี่นะครับ